ก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนขุด Dogecoin นะครับ ก็สามารถขุดฟรีได้ 3,500 วันเลยนะครับ ก็นับเอาเลยนะครับ กี่ปี ก่อนเว็บจะปิดก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็ก่อนอื่นก็กดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์นะ แล้วก็ให้ทุกคนไปเอาที่อยู่กระเป๋ามาแล้วก็มาวางที่อยู่ Dogecoin มาวางได้เลยนะครับ กด Start Mining ไป แล้วก็รอ loading แป๊บหนึ่งนะครับ แค่นี้นะครับ มันก็จะขุดให้เราเลยนะครับ ผมพูดผิดนะครับ 35,000 ชั่วโมงนะ ขุดฟรีนะครับ 100 กิกะแฮตนะ ผมก็ขุดไปตั้งแต่วันที่ 18 แล้วนะครับ วันนี้วันที่ 19 ผมก็ลองหามาให้ลองขุดกันดูได้นะครับ เมนูถอนนะครับ ก็มาที่ Withdraw ด้านบนนี้นะครับ อันนี้การฝากเงินนะครับ ขั้นต่ำ 50 Dogecoin นะครับ แต่น่าจะไม่ใช่นะครับการถอนขั้นต่ำก็ไม่มีบอกนะครับ ถ้าผมถึงยอดถอนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ การถอน แต่สามารถขุดฟรีได้นะครับ ก็เว็บนี้ผมไปเช็คในเว็บที่ตรวจดูว่ามันจ่ายหรือไม่จ่าย ผมเช็คมาแล้วนะ มันก็เพิ่งเปิดใหม่ มันยังไม่มีให้ดูนะครับ ถ้าถอนไม่ได้หรือยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับ มาดูอีกอันนะครับ การเชิญเพื่อนนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้อะไรนะครับ ผมแนะนำให้เล่นฟรีนะครับ ไม่ต้องลงทุน ก็ใครมีเพื่อนที่ลงทุนก็เอาลิงก์ของเราไปให้เพื่อนที่อยากลงทุนได้นะครับ แต่ผมก็ไม่แนะนำนะครับ เดี๋ยวเว็บมันจะบิน เดี๋ยวผมบอกแล้วนะ ไม่ให้ลงทุนทุกคลิปเลย ก็ไม่มีอะไรนะครับ เว็บนี้ก็ง่ายๆนะครับ ก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ